หนึ่ง
สวัสดีครับคีโร่เฉลิมกุญแจนะครับนี้เรามาทำเซฟ diamond นะครับที่บ้านท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับ คือท่านก็มีรหัสแต่ไม่มีกุญแจเราต้องมาเปิดกุญแจแล้วก็ทำดอกกุญแจด้วยนะครับ อะไร
ไม่ต้องใช้หรอกมันมีไว้หน้า
ตรงนี้ใช่ไหม
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว หนึ่งจุด รหัสก็มี ตรงนี้มีดอก แล้วมันหายไป นี่ฮะ เป็นเซฟ diamond เซฟ diamond นะครับ Nippon Card Machine นะครับ by keyyellow ช่างเหลืองกุญแจครับ อันนี้คือเขาลูกค้าเขามีรหัสให้ แล้วผมก็เปิดตัวนี้บอกว่าตัวนี้มันหาย ก็เลยเปิด แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำดอก นะครับ อันนี้คือเรียบร้อยจุดตรงนี้นะครับ เราคีโร่ช่างเหลืองกุญแจครับ เรียบร้อยครับพี่
ใส่ไม่ตรงแล้วก็ใส่ไม่ออก
พวกนี้ร่องมันเป๊ะ
เป๊ะฮะ
เย่บ้าน
โอเค ใส่ตรงๆนะยังใส่ผิดใส่ถูกนะใส่ร่อง
หมุนไม่ยากใช่ไหม
หมุนไม่ยากครับแต่ตอนใส่นี่จะต้องใส่ให้ตรงเป๊ะพอดีเลยครับ อันนี้อยู่ข้างใน อันนี้อยู่ข้างใน
อืม
โอเคครับ
ยังไม่ต้องล็อกกันนะไว้งั้น
ไม่ต้องรอครับ โอ้ยพวกนี้ใช้รหัสอย่างเดียวก็เหลือเฟือแล้วครับ
แต่ท่านคุณผู้ชมสนใจ จะปรึกษาหรือโทรให้เรามาทำความช่วยเหลือได้ที่เลยนะครับ โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด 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 สาม ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หก ห้า เก้า แปด ชมผลงานได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท keyyellow ดอท คอม หรือจะเข้าไปที่ Facebook Fanpage เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช keyyellow ครับ เข้าไปชมกันได้เลย